Đi xì đi các bạn. Mãn. Ơi. ơi. nè. Hmm. Cung mới mày sốt so, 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 ngắm ngắm Vì tên đồng đánh đồng đánh à. Uh. Hey. Ơi Ở đi kín ơi พูดนะพูบางที่สองโอ,โอ้บางกะสบายดีเลยกะสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองป่ายเนาะเบิร์ตสุขสุขคนพี่น้องเอลยทาง พังไทยพังลาวนาอพี่น้องเลยกระทั่งต่างประเทศพี่น้องเอ้ยมื่อกี้มาพบมาพ่อกันกับซองเบาบันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยทางซองเบาบันอ่ะสแตนเนลนาอพี่น้องเลยรก็ซองเบาบันไล่สไตล์พี่น้องเอ้ยนี่นาอพี่น้องเบาบันก็สิมาหายามบางกุ้งเด้อพี่น้องเนาะเมื่อวานเนี่ยเบาบันก็มาใส่บางกุ้งพี่น้องเอ้ยเลยก็ตอนเสาของมื่อี้นน้องพี่น้องเบาบันก็ สิมายามพี่น้องเลยมาเด้อพี่น้องเมื่อนี้มายามบางกงนำการน้องพี่น้องนี่ละพี่น้องบาบ้านกะได้มาใส่บางกงอยู่อน้องเบิงพี่น้องน้องเบิงรวมภายในบ้านของบ่าวบ้านเองนี่แหละพี่น้องเลยมาหาอยู่หากินตามธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องมาเด้อพี่น้องมายามบางกงนำกันบ้านนี่เนาะบรรยากาศยามเศร้าๆพี่น้องเ้ยอยู่ทงไห่ทงนาเนาะบรรยากาศโคตรดีพี่น้องเลย อยากซีคกึมๆจังหน่อยพี่น้องเอ้ยผลอยากตกเนาะบรรยากาศแบบอยากซีกึมๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวฮาก็สีมายามบางกุ้งเลยเนาะบ้านนี่มาเบิ่งนำการพี่น้องบางเหลกบางเหล็กนี่สิเป็นแนวใดเนาะมาเบิร์กน้ำกันโอ้บางเหลกบางเหลกมาแล้ว โอ้ซุ่มจี๋จือยู่พี่น้องเลยโอ้มาอยู่มาอยู่พี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่ได้พี่น้องเลยบังเลกกลมาเรียบร้อยนี่เอ,อ้ย เอาจัว่วทั้งกุ้งทั้งปลาซิวพี่น้องเลยบางแหลกมาแล้วเดี๋ยวมาดูน,น้ำกันบางที่สองพี่น้องบ้านีนี่บางที่สองโอ้บาง บางที่ซองนี่ก็ะมานอีกพี่นอ้องเ้ยมานมานซองบ้างแล้วพี่นอ้องเ้ยเดี๋ยวเึ้นมาไว้ซะก่อนเนาะตั้งไว้โน่นซะก่อนนะี่ซอ,อ,องบ้างมาเบิ่งนำกันอีกพี่นอ้องบังนี่เป็นแนวใดบงัง ตรงนี้ก็หมานอีกนี่หมานอีกแล้วพี่น้องเลยบ่คอยอยากแจ้งบันไดเนาะเอาผนกระตกมาแหละบานนี่เทายานเท้าลเลี้ยวเดลยพี่น้องผนมาแล้วผนมาแล้วโอ้บางนี่ก็หมานอีก โอ้นี่พี่น้องมาแล้วมาแล้วนี่ละ่ะเอ้ยนี่มานอยู่ได้พี่น้องเลยพอได้อยู่ได้กินอยู่นี่สี่บ้างเนาะสี่บ้างพี่น้องเลยเดี๋ยวเอาสิมาถอกให้พี่น้องเบ่งบ้านถอกสีกุให้พี่น้องเบ่งเลยสี่บ้างเนาถอยเงียบเล นี่พี่น้องสีบ้างสีบ้างได้หอยพร้อมได้พี่น้องเลยงมเอาหอยนี่ก็ได้หอยนี่เขาก็งมเอานี่เบ่งน้ำกันพี่น้องบางเหล็กแหกมานชวดชวดชวดอ้ย mì thì cung thằng nạn cái nào người cung luôn oh, quân đa tên đồng đèn đồng đèn cái nào bằng đi xong bằng thì xong bạn này ơi bằng này cảm ơn มันคือเกาภาพมันก็อย่าแจ้งป้ายพี่น้องเลยมันอีก บางทีสามมีก็ได้บางทีสี่เป็นแอะไรบ้างบางทีสี่บางทีสี 4, ่โอ,อ้บทีสี่นี่ก็มันเอ้ยมันมันพี่น้องเอ้ยคุณนะ่ะเบิ่ง นี่กุ้งใหม่มโสด,โดงามๆพี่น้อเง,อเ,งอเอ้ยยังเต้นดองแดงดองแดงอยู่อ้ยพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยคุนนาคุอาหารบ้านเฮาเนาะ